ไอ้บาดนี้มา
ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยขุนบ้านทุ่ง Channel ค่ะ เมนูมื้อเช้านะคะ ของน้องมนกับแอดชัยนะคะ ส่วนของแม่ก็ทำข้าวต้มปลาให้ท่านทานแล้วนะคะ ส่วนมื้อเช้าของน้องมนแอดชัยมื้อนี้ก็จะมีนะคะ แกงอ่อมหอยขมนะคะ แกงอ่อมหอยขมแล้วก็ซุปเห็ดกระด้างนะคะ ก็สองอย่างเนาะทำสองอย่างนี้ ก็จะน้องมนจะทำแกงอ่อมหอยขมใส่ผักกระแยงนะคะ ซื้อมาจากตลาดเมื่อวานนะคะอ่อมหอยขมใส่ผักกระแยง ซุปเห็ดกระด้าง เครื่องปรุงของแกงอ่อมหอยขมก็จะมีนะคะ ก็มีข้าวเบือก็คือเอาข้าวเหนียวแช่น้ำนะคะ ข้าวเหนียวแช่น้ำให้อ่อน แล้วก็มีตะไคร้หั่นเป็นชิ้นนะคะ ไม่ฝอยมาก แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็จะมีพริกสดนะคะตำรวมกันนะคะก็ไม่ให้เผ็ดนะคะ เผ็ดมากไม่ได้ เพราะว่าถ้าเผ็ดมากนี่มันก็จะกินไม่ได้นะคะ นี่นะคะ มีพริก อันนี้คือเรียกว่าข้าวเบือ ภาษาอีสานเรียกข้าวเบือนะคะตำข้าวเบือใส่อ่อมหอยนะคะ เดี๋ยวน้องมนจะลงมือทำเลยนะคะ
เบิ่งให้ก็เรียนโตสร้างกัน
ก็ตำเสร็จแล้วนะคะ ข้าวเบือนะคะตำตะไคร้ใส่ข้าวใส่พริกใส่หอมแดง ก็เตรียมตัวลงมือทำนะคะ เดี๋ยวไปเก็บผักกระแยงสดๆนะคะ เอฟ ซี มันออกดอกแล้วมันบ่หอมมันบ่ผักอันนี้
หอมอยู่ตลอดออกดอกกับหอมคือเก่า
บ่
ออกดอกกับหอมคือเก่าบ่ออกกับหอมคือเก่า
หอมดอกผักกระแยงอะเนาะ
แม่มึงบักท่านน้อย
หอมดอกผักกระแยง
ท่านหน่อยก็จะกินบ่บุ
ยามฟ้าแรงค่ำลงมา
เดี๋ยวเบิ่งว่าจับเหลี่ยมตัวนี้ก่อน
ลูกแอบเขียดจะมาร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำลูกสองลำพากันมวนลูกออกเสียงปั่นป่วนฉันกลับมาถือของ ใส่หอยลงไป ใส่น้ำปลาร้า เกลือ ค่ะเสร็จแล้วก็ นำข้าวเบือนะคะที่ตำไว้นะคะมาคลุก คลิกกับน้ำนะคะมาใส่น้ำหน่อยนึงแล้วก็คนให้ข้าวแตกนะคะ คนให้แตกแล้วก็เทราดลงไปในหม้อเลยนะคะ ค่ะก็เครื่องปรุงนะคะก็มีน้ำปลาร้านะคะมีเกลือ น้ำปลานิดหน่อยชูรสนะคะ ก็พอหอยเริ่มสุกแล้วขั้นตอนสุดท้ายค่อยใส่ผักกระแยงแล้วก็ใบแมงลักนะคะรอให้หอยสุกนะคะ ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะก็หอยสุกแล้วเราก็จะใส่ผักกระแยงแล้วก็ใบแมงลักนะคะลงไปขั้นตอนสุดท้าย พอเรามานึ่งใส่น้ำให้นะจะนึ่งข้าว
แล้วเปล่า
นะคะเมนูแกงอ่อมหอยใส่ผักกระแยงใบแมงลักนะคะก็ อร่อยมากๆนะคะเป็น
ตัวนี้เราว่าขึ้นก่อน
เมนูพื้นบ้านนะคะเมนูบ้านๆนะคะ ก็คิวต่อไปก็น้องมนจะทำซุปเห็ดกระด้างนะคะ ค่ะพอสับเห็ดเตรียมเครื่องเสร็จแล้วนะคะ ก็นำเห็ดที่สับไว้นะคะ ลงมาเตรียมตำในครกนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีพริกป่น ข้าวคั่ว ชูรส แล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ น้ำปลาร้า น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงให้ครบแล้วก็ตำพร้อมกันเลยนะคะ เสร็จอีกหนึ่งเมนูนะคะ เมนูซุปเห็ดกระด้างนะคะ ก็เป็นเมนูที่แอดชัยชอบกินมากๆนะคะ ก็ต้มเห็ดกระด้างแล้วก็มาสับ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 แล้วก็มาทำ ตำเหมือนซุปมะเขือนะคะ ก็ทำแบบเดียวกับซุปมะเขือนะคะทำง่ายๆนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมนชัยคนบ้านทุ่งชาแนลด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปไม่ข้ามด่านนะคะ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ในนามช่องภูผาชัยใจอีสาน ทักไลน์แอท ที พี Skin Official หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ค่ะค่ะค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชค มีลาภร่ำรวยทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ